สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หมวยเบิกบานนะคะ วันนี้เราเบิกบานนะคะ เรามาเบิกบานอยู่ที่บ้านคุณหมออินดี้นะคะ อาจารย์อินดี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็
สวัสดีค่ะ
พี่
มานพนาควรากรครับ
ค่ะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆ จะมาให้ท่านผู้ชม รู้หมวยก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ ว่าพี่เขาเนี่ยเป็นนักปั้น ไม่ใช่แค่นักปั้นนะคะ คือผลงานพี่เขาเยอะมากเลย
ครับ
ปั้นนาคราชนะคะ นี่แหละค่ะ หน้าตาหล่อๆอย่างนี้แหละค่ะ
ครับ
อันนี้ครัว ภรรยาเนาะเป็นภรรยาของพี่เขาก็คือหมอดี้นะคะ
ค่ะ
ที่เขาเรียกกันทั่วไปก็คือหมอดี้เนาะ
ยินดีค่ะ
หมออินดี้นะคะ อันนี้เรียกแต่พี่ดี้พี่ดี้ก็เลย
ใช่ใช่ค่ะส่วนมากจะเรียกพี่ดี้นะคะจริงๆแล้ว
<laughs> ก็เลยเรียกพี่ดี้พี่ดี้ก็เลยติดปากค่ะ
ให้เรียกพี่ดี้จะรู้สึกว่าโอเคมากกว่าบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะนำเสนอนะคะ ใครที่ชมอยู่เดี๋ยวหมวยจะให้ชมผลงานของพี่เขาเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำว่าพี่ปั้นแบบไหนมั่ง แล้วผลงานของพี่อยู่ตรงไหนมั่ง
ครับ ผลงานที่ผ่านมาก็จะเป็นวัด ไทยโพนวิสัยครับ เป็นพญานาคเป็นพญานาคราช คือเป็นรุ่นขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ สั่งทำในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 11เป็นรุ่นพิเศษ
อยู่จังหวัดไหนคะพี่
หนองคาย
จังหวัดหนองคายครับ
อุ้ยหนองคายเลยนะคะ ท่านผู้ชม
โพนวัดโพชัยนะคะคุณหมวย
โอ
เป็นจุดชม้บั้งไฟพญานาค
อ่าจุดชมบั้งไฟพญานาคจุดใหญ่ที่วัดโพนพิสัยค่ะ
อันนั่นขนลุกเลยเป็นไงล่ะมีหน้าท่านเรียกให้มารีบรีบมานี่ไม่ได้อยากพอมาถึงแล้วเปลี่ยนใจสัมภาษณ์พี่เขาก่อน
อืม
ครับ
ใช่ค่ะ
ปู่ท่านใจร้อน
อืมใช่ใช่ใช่ค่ะ
ปู่ท่านใจร้อนละคือแบบว่าอยู่ๆหมวยตึกเลยว่าอ้าวทำไมเขาบอกให้หมวยสัมภาษณ์พี่คนนี้ก่อน อันนี้คือจิตของหมวยนะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนตัวนะคะ อันนี้หมวยมาถึงหมวยก็กราบสักการะ องค์ปู่ท่านแล้วนะคะ เดี๋ยวให้พี่แนะนำต่ออีกว่า ตรงไหนมั่ง ทำไมผลงานพี่ไปโดดเด่นอยู่ที่หนองคายแล้วคนกราบไหว้เต็มเลยอ่ะ
เยอะเยอะเหมือนกันค่ะคุณหมวย
นี่นะคะท่านผู้ชมใครยังไม่เคยเห็นหน้าคนปั้น
ใช่
ใช่
ที่อยู่ตรงนั้นคือพี่คนนี้นะคะ
ครับ
เขาไม่ค่อยออกสื่อค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
หล่อไงเลยห่วงตัว
แต่ว่างานหล่อที่ทำก็จะเป็นงานที่มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์
โอ้
ก็จะหล่อด้วย มวลสารนิล ผสมเหล็กน้ำพี
โอ
เป็นส่วนประกอบจะมีพลังงานจะมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว
้ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ พญานาคที่ทำเนี่ยฮะก็คือเวลาเข้า พิธี จะประจุผ่านพลังได้ง่าย แล้วก็
อันนี้เรื่องจริงค่ะ
พลังที่มีเนี่ยก็จะ ส่งผ่านกับสายยานพญานาค
ค่ะ
เพราะว่าคนที่ได้นำไปบูชาเนี่ยจะเกิดสิริมงคล
ได้โชคด้วยนะ
เกิดบารมีเกิด ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
อ๋ออันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
มีโชคลาภ
โดยเฉพาะหมวยนะคะ หมวยคือหมวยนับถือนาคราช เอาเป็นชีวิตจิตใจเลยก็ว่าได้นะคะ คือเทพทุกองค์ แล้วก็คือสายมูทั้งหมดนะคะ รวมทั้งพระอรหันต์ทุกๆพระองค์ด้วยนะคะ แล้วก็คือมาวันนี้เหมือนจิตสั่งให้หมวยมานะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ เหมือนกับพี่เขาปั้นขึ้นมาแต่ละรูป ปั้นขึ้นมาแต่ละองค์ พี่นิมิตในฝัน
ใช่ครับนิมิตในฝัน
อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ถึงได้ต้องมาบังคับพี่เขาออกกล้องวันนี้นะคะ
ครับ เริ่มแรกนี่ก็คือทำพญานาคองค์ใหญ่
อื
แต่ว่าทำไม่สำเร็จ
ม
เกิดมีเหตุ
อื
เกิดมีเหตุก่อนที่ทำให้ต้องเลิกปั้นองค์ใหญ่
ม โอ้เหรอคะ
แต่พอ องค์ท่านเนี่ยมาเข้าฝัน ว่าแบบเหมือนแบบให้ทำองค์เล็กองค์เล็กก่อนให้เริ่มต้นจากองค์เล็กๆก่อน
อืม โอ้
องค์เล็กก็องค์เล็กประมาณสัก2 นิ้วเท่ากับ อยู่บนมือเราเนี่ย
อ่าเดี๋ยวขอชมหน่อยนะคะ เดี๋ยวขอชมฝีมือพี่เขาหน่อย นี่นะคะ ท่านผู้ชมจะพา นี่นะคะ ทั้งหมดนี่คือฝีมือของ พี่อาจารย์ท่านเลยนะคะ จริงๆเราหมวยต้องเรียกพี่ว่าอาจารย์นะคะ แต่บังเอิญหมวยเข้ามาหมวยเรียกพี่ตั้งแต่เข้ามาเลย
พอเราได้ทำองค์เล็กได้เนี่ยเราก็ขยายเป็นองค์ใหญ่เรื่อยขึ้นเรื่อยๆเรื่อย
นี่นะคะท่านผู้ชม โอ้นี่นะคะ เริ่มต้นจากองค์เล็กแบบนี้ใช่ไหมคะพี่
ๆใช่ครับ
โอ้นี่ฝีมือพี่เขานี่ทุกอย่างอยู่ในนิมิตของพี่เขานะคะ อันนี้คือหมวยจะถ่ายเพื่อนๆชมนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะมาติดต่อช่างที่ฝีมือดีๆ แบบพี่เขานะคะ ติดต่อพี่เขาได้เลยนะคะ อันนี้หมวยจะถ่ายให้ดูทุกชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวหมวยค่อยๆค่อยๆแพนกล้องไปเรื่อยๆพี่บรรยายได้เลยค่ะ
ครับเป็นองค์ต้นฉบับครับ
อันไหนต้นฉบับเอ่ย ตรงไหนเอ่ย มีไหมเอ่ย
ทั้งหมดที่เห็นนะครับ
อ๋อทั้งหมดที่เห็นนี้ใช่ไหมคะ
ทั้งหมดที่เห็นเป็นองค์ต้นแบบ
อุ้ยนี่ อ๋อ ต้นแบบนะคะเนี่ย
คือจะทำ แต่ละสีเนี่ยตาม สายของตระกูลพญานาคทั้งหมดนะ
นี่ค่ะพี่อย่างองค์นาคเกี้ยวนี่
จะมีหนึ่งเศียร ใช่ครับนาคเกี้ยวนี่เป็นองค์ต้นแบบครับที่ยังไม่ได้หล่อ
คือ โอ้
นี่คือ
คือ
ใครอยากจะออกแบบต่อได้นะคะที่ออกแบบมาแล้ว
ใครสนใจจะ
อยากจะให้สร้างต่อ
ออกแบบหรือว่าจะให้ปั้นอย่างเงี้ยได้ครับ
นี่นะคะ พี่บรรยายเลยนะคะ นี่หมวยคือหมวยจะถ่ายท่านผู้ชมดูนะคะ ว่าฝีมือพี่เขาแบบ
ครับ อันนี้ปู่ภุชงค์ก็เข้าฝันเหมือนกันครับเพราะว่าเข้าฝันก็เลยทำ
โอ้ องค์นี้เป็นปู่ภุชงค์นะคะ
ปู่ภุชงค์ครับ
องค์สีเขียวๆนี้นะคะ
องค์สีเขียวใช่ครับ
องค์นี้จุดครั้งแรกคุณ มาเช่าไปนะคะเช่าปุ๊บเขาถูกหวยเลยถูกลอตเตอรี่ 20 บาท
โอ้สาธุสาธุเลยค่ะ แต่องค์นี้สวยมากนะคะท่านผู้ชม
เป็นพระนาคปกครับ
ซึ่งเป็นปางที่หมวยกราบไหว้หนักมากคือปางนี้ เพราะว่าหมวยชอบ หมวยรู้สึกว่าหมวย ขอพรพระปางนาคปกทีไรนี่หมวยรู้สึกดีมาก
คือ งานที่ทำนะครับจะเป็นงานลงรักปิดทอง แล้วก็จะทำสี ก็เป็นสี ถ้าลูกค้าสั่งพิเศษสีรุ้งอะไรเงี้ยเราก็จะทำแบบสีรุ้งทำพิเศษให้
ก็คือตามใจลูกค้าหมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นงานวัดครับ รองลงมาจะเป็นงานตลาดทั่วไป
โอ้โหนี่
งานถ้าลงงานตลาดทั่วไปครับก็จะ มีการ เลียนแบบอยู่บ้าง เพราะว่า
ผลโอ้โหนี่พี่ปั้น โอ้ พี่ปั้น อุ้ยไม่อยากจะทักเลยนะคะแต่มองเห็นอะไรบางอย่างนะคะ อันนี้คือหมวยตั้งจิตขออธิษฐานทุกอย่างแล้วนะคะหมวยขออนุญาตถ่ายทำ
บรมครูโหราศาสตร์ครับ
คือแบบ เหมือนมีชีวิตเลยนะคะ อันนี้สิ่งที่หมวยมองเห็นนะคะ อ่ะแล้วอีกองค์นี้พี่บรรยายหน่อยค่ะองค์นี้เพราะว่าสวยและงามเหลือเกินค่ะ สวยงามเหลือเกิน
องค์นี้ ล่าสุดก็เป็นทำให้กับวัดถ้ำบาดาลครับ
โอ้ธรรมดา
อำเภอมวกเหล็ก
ที่กำลังดังๆอยู่ใช่นี่เหรอคะพี่
จังหวัดสระบุรี ใช่ครับทำองค์ดำแสนสิริจันทราครับนาคราช
โอ้ นี่ไงคะฝีมือของพี่เขาอีกแล้วนะคะที่วัดถ้ำบาดาลนะคะ
เพิ่งผ่านพิธีเทวาภิเษกพุทธาภิเษกไปครับ
ที่มวกเหล็ก อ๋อ
ฉลององค์ดำแสนสิริไปครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมหมวยจะถ่ายให้ดูนะคะ ใครที่อยากจะสร้างนาคราชนะคะหมวยแนะนำพี่เขาเลยนะคะโอ้โหหมวยถ่ายไปขนลุกไปนะคะ สาธุสาธุ ถ่ายไปก็ต้องสาธุด้วยนะคะ ใครเห็นก็สาธุเหมือนกันนะคะใครเห็นคลิปหมวยขอให้รวยทุกคนนะคะ
ความพิเศษของมวลสารนะครับคือลูกเหล็กเนี่ยสามารถดูดติดเลย
อ้าว
นะฮะ
พี่อีกทีสิอีกที
ลูกเหล็กดูดติดทั้งองค์เลยนะ
อ้าวนั่นไงไม่เหมือนใครซะแล้ว
จะมีพลังของพุทธคุณดึงดูด
โอ้โห
คือความหนาแน่นของมวลสารนะครับ
นี่หน้านี่หน้า
คือจะไม่ใช่ งาน เรซินทั่วไปครับ
นี่นะคะไม่ใช่เรซินทั่วไปนะคะเป็นงานที่พี่เขาใช้มวลสารเยอะมากแล้วก็เป็น
จะไม่ใช่งานไฟเบอร์ เป็นงานหล่อมวลสารครับ
เหล็กน้ำพี ทั้งมวลสารด้วยครบครันนะคะคือใครมาบูชาที่นี่มีโชคมีลาภหมดนะคะทุกคนเท่าที่คุยกับอาจารย์ดี้มา บอกว่าใครมาบูชาองค์นาคราชจากตำหนักของ สำนักของอาจารย์ดี้นี่นะคะแบบเฮงหมดทุกคน
พญานาคก็จะมี เป็นตระกูลแบบ เป็นสมัยขอมนี่ครับเราก็จะทำเป็นหน้าขอมเขาเรียกหน้าสิงห์
โอ้โหสวยมากเลยค่ะ
เป็นหน้าสิงห์ขอมโบราณ เป็นเก้าเศียร
นี่นะคะท่านผู้ชม
อันนี้ออกของวัดไทยพลวิสัยครับ15 ค่ำเดือน
อ๋อ
11
15 ค่ำเดือน 11นะคะโอ้ยดังมาก
ครับผม รุ่นที่หายากแล้วครับหมดแล้วหมดเลยฮะนี่เป็นสร้างปี 2555 ครับ
โอ้โหแล้วเหลือกี่องค์คะพี่
เหลือองค์เดียวครับองค์นี้
อ้าวเหลือแค่องค์เดียว โอ้ย
พญานาคที่ทำเนี่ย
ปูไปอยู่กับลูกสักองค์มา
พญานาคที่ทำจะเป็นรุ่นรุ่นนี้เป็นรุ่นปกคล้ายๆใบโพนะฮะจะสังเกตดูนะ
<laughs> เอาว่าถ้าลูกปู ถ้าลูกเฮงลูกมาเอาเลยนะเนี่ยอยู่กับลูกเลย
แล้ว
เหลือองค์เดียว
ด้านหลังนี้พญานาค จะทำเป็นเลข8
นั่นไง
เนี่ยฮะเป็นเลข8เนี่ยความพิเศษครับ
พิเศษพิเศษจริงๆ
จะถือเคล็ดเลข8นะ
เลข8ก็ เฮงการเงินทั้งนั้นเลย ทรัพย์ทั้งนั้นเลยนะคะ
ลำตัวจะขดเป็นเลข8เลยจะสวยงามเลย
นี่นะคะท่านผู้ชมอย่างงว่าเลข8อยู่ตรงไหนนะคะเลข8อยู่นี่นะคะ นี่เห็นยังคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะงงว่าเลข8อยู่ตรงไหนนะคะที่ถ่ายทำให้ดูอยู่เลข8อยู่ตรงนี้นะคะ โอ้สวยมากค่ะพี่ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆองค์นะคะอย่างเช่นอ่ะองค์นี้สนใจเหลือเกิน ขออนุญาตนะคะ นี่สวยเหลือเกิน
เป็นองค์ต้นแบบครับเป็นขี้ผึ้งครับ
สวยงามมากเลยนะคะ
ครับเป็น ก็ที่เราสร้างมาก็แล้วแต่ว่า จะ
นี่
สมมติว่าท่านเป็นพญานาคเป็นองค์นาคราชองค์ใดเราก็จะทำสีแล้วก็ใส่ชื่อไป
โอ้อันนี้ชื่อองค์อะไรเอ่ย
ครับ อันนี้เป็นองค์ดำแสนสิริครับ
โอ้องค์ดำแสนสิริ
ครับเป็นขี้ผึ้งต้นแบบ
โอ้สวยจังสวยจนแบบ ไม่ใช่แค่สวยนะคะ สวยแบบ มีอะไรบางอย่างแต่บอกใครไม่ได้ มันเป็นความเชื่อของหมวยนี่แหละค่ะ ไม่รู้คนอื่นจะเชื่อเหมือนหมวยไหมแต่หมวยเชื่อ นางกวักนี่ก็ฝีมือพี่เหรอคะพี่
ใช่ครับนางกวักนี่ผมจะใส่คำว่ารวยเข้าไป นะใส่คำว่ารวยเข้าไปที่ถุงเงิน
รวยครับรวย
คน ผมจะใส่ปลาเงินปลาทองเข้าไปด้วย แล้วก็ ใส่ไซดักทรัพย์ด้านข้างซ้ายขวาเงินทอง นะ
โอ้โห
ก็เป็นองค์
โอ้โหพี่ทำนี่คือพี่ทำไม่เหมือนใครนะ
ลงต้นแบบเหมือนกันครับเราให้เขาเรียกว่าให้ความพิเศษโดยที่แบบว่า
พี่ทำไม่เหมือนใครนะ
มี เขาเรียกว่ามีอะไรนะคนเช่าไปก็จะ
มีโชคมีลาภ
มีโชคมีลาภ
ใครเช่าไปก็เฮงนะคะแบบนี้เพราะพี่เขาทำในนิมิตทุกองค์นะคะที่ปั้นออกมานี่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆไม่ใช่อยู่ๆว่าอาจารย์ท่านจะปั้นออกมาไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะดู สวยมาก พญาครุฑ พญาครุฑด้วยใช่ไหมคะพี่
พญาครุฑนี่ไม่ครับ
เอาพญาครุฑนี่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
พญาครุฑเป็นของอีกที่หนึ่งครับ
โอ
แต่ว่า
้
ศรัทธาท่าน
โอ
เพราะว่าเกิด้วันอาทิตย์ก็เลยบูชาท่าน
โอ้ พระพิฆเนศนะคะ อ๋อพระพิฆเนศก็ปั้นใช่ไหมคะ
ต้องแบบ
ใช่ครับพระพิฆเนศ
นี่ก็แบบ
โอ้นี่นะคะท่านผู้ชม
มันเป็น
ฝีมือของ ท่านอาจารย์หมดนะคะ โอ้สวยสวยสวย สวยมากเลยแล้วก็ยังจะมี หมวยจะนำเสนอทุกท่านนะคะทุกท่านที่ดูคลิปหมวยอยู่นะคะ ใครที่ต้องการช่างที่มีฝีมือมวลสารครบ
พูดถึงนาคเกี้ยว
และอีกอย่างหนึ่งก็
อ๋อ
ปั้นในนิมิตทั้งนั้น
ถึงนาคเกี้ยวคือออกแบบมานะคุณหมวยนะแต่ยังไม่มีแบบว่าใครอยากไปเป็นเจ้าภาพทำคือยังไม่ได้ทำออกมาเลยนี่แค่เป็นแบบ
ใช่นี่ สนใจมากเลย
นะคะ
โอ้โห
เพราะว่ายังไม่ได้ปั้นออกมาเลยเป็นเรื่องที่เป็นแบบ เผื่อใครอยากจะแบบว่าเอ้ยสนใจอยากจะ ต่อเนื่องไหมเป็นเขาเรียกอะไรนะมาทำต่อเนื่อง
ต่อยอด
ต่อยอดหรือให้ปั้นแบบเป็นของลิขสิทธิ์ของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอคือทำอะไรได้นะคะ เป็นนาคเกี้ยว
อันนี้คือ
นาคเกี้ยวดั้งเดิมนี่จะเป็นขี้ผึ้งแต่ว่าผมมาถอดพิมพ์แล้วก็หล่อมาเป็นให้แข็งแรงเพราะขี้ผึ้งนั้นเวลาโดนความร้อนเขาจะละลาย
แต่ยังไม่ได้ทำออกที่ไหนสักที่เลยค่ะคุณหมอตรงนี้
อ้าวท่านผู้ชมคะ
ใช่
ใครคะใครที่มีคู่ครองที่พากันรวยดีๆนั่นแหละค่ะ ที่รวยอยู่แล้วนะคะอยากจะรวยอีกเนี่ยหมวยแนะนำเลยนะคะเนี่ยนาคเกี้ยวคือนาคคู่เป็นคู่ที่รักกันมาก เพราะนาคบางตระกูลเขาไม่มีความรัก อันนี้นาคตระกูลนี้เขามีความรัก
ครับ
น่าทำนะ
อันนี้
ความรักได้สมหวัง
ความรักให้สมหวังเนี่ยโอ้
หล่อเป็นเนื้อนิลแล้วนะฮะอันนี้
อันนี้ยังไม่มีผลงานที่วัดไหนสถานที่ไหนนะคะ
อันนี้เป็นเนื้อนิล ยัง
เดี๋ยวใครเห็นคลิปหมวยนะถ้าใครมีบุญอยากจะไปสร้างนะติดต่อมาเลยนะคะทักหมวยได้ทักอาจารย์ อินดี้ได้แล้วก็ทักพี่เขาได้นะคะอาจารย์ที่ปั้นนะคะเดี๋ยวหมวยจะให้เบอร์โทรใต้ลิงก์ แต่หมวยอะทึ่งหมวยทึ่งฝีมือพี่เขาว่าสวยเหลือเกิน เนี่ยเหมือนปู่เนี่ย ทำไมหมวยยิ่งดูยิ่งเหมือนกับมีชีวิตมากเลยนะคะ เนี่ย โอ้ สวยจริงๆค่ะสวยไร้ที่ติ ค่ะ ก็เห็นแล้วนะคะผลงานของพี่เขาตะกี้นี้ก็คือ สุดยอดและแม้แต่ตัวหมวยเองถ่ายทำอยู่ก็ไม่ธรรมดานะคะเหมือนมีอะไรบางอย่างที่หมวยต้องถ่ายทำ ขอร้องให้พี่เขาออกกล้องเลยนะคะวันนี้พอมาเห็นผลงานพี่เขาบอก
ปกติอยู่ข้างหลังตลอด
ไม่ถึงเวลาออกนะคะปีนี้เป็นปีของนาคราชนะพี่
ครับ
คือรวยคือรวยเลยนะคนนับถือสายนาคราชปีนี้นะคะทุกท่านหมวยบอกเลยนะคือใครนับถือนี่คือรวยเลยนะคะปีนี้เป็นปีของนาคราชนะคะปีนี้ท่านประทานทรัพย์ให้ลูกหลานที่เป็นสายยานทุกท่าน แล้วก็ พี่ช่วยฝากเบอร์โทรพี่หน่อยเพราะว่า รับรองว่า งานนี้ต้องมีคนมาติดต่อแน่นอนเพราะว่า องค์หน้าเกี้ยวหมวยสนใจมากแล้วหมวยคิดว่า ไม่ได้คิดนะคะตะกี้หมวยรู้สึกว่าเหมือนต้องมีใครสักคนละ มันต้องมีผัวเมียสักคู่ละ
ค่ะคุณหมวยใช่
ที่เขา เห็นคลิปหมวยแล้วเขาอาจจะศรัทธาขึ้นมาเลยก็ได้
ครับ
พี่บอก
ครับ
ติดต่อได้ที่ไหนบ้างเอ่ย
ติดต่องานได้ที่เบอร์ 0939591197 ครับ ผู้ชงครับ
คนหมด
ก็ฝากผลงานของพี่เขาด้วยนะคะแล้วก็ใครจะทำติดต่อเรื่องงานเกี่ยวกับพี่เขาที่ว่าอยากจะอ๋อลืมบอกไปนะคะ พี่เขาปั้นขายส่งด้วยนะคะแต่ต้องติดต่อพี่เขาเองนะคะตามร้านค้าร้านขายเนี่ยมาติดต่อพี่เขาเองเพราะว่า มวลสารพี่เขาดีมากเลย
ครับรับปั้นรับทำรับออกแบบพญานาค
ใช่ค่ะ
ทุกสายตระกูลแล้วก็
คือพี่คืออาจารย์ท่านเก่งนะคะแต่อาจารย์ท่านพูดน้อยเหลือเกินเพราะท่านเป็นนักศิลป์นะคะไม่ใช่แค่นักศิลป์นะคะสงสัยบวชเป็นนักบวชไปแล้วถ้าปั้นนาคราชได้ขนาดเนี้ย
ครับ ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะคุณหมวย
<laughs> คือเหมือนนักบวชจะพูดน้อยแล้วก็คือผลงานเขาเยอะมากแล้วก็ดังมากแต่ไม่มีใครรู้ว่าคนนี้เป็นเจ้าของ
ค่ะใช่ใช่ใช่
ไม่มีใครนี่แหละค่ะหน้าตาคนที่
ทำมาหลายปีวางตามหลายที่เหมือนกันนะหลายจุดนะที่วาง
เนี่ย
ใช่
เขาไปวางจำหน่ายวางให้คนแบบเข้าสื่อออกไปอะไรเงี้ย
โอ้โห ประเทศไทยเรามันมีคนแอบมาแอบซ่อนแบบนี้ด้วยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะหมวยตามหาเจอเพราะเป็นสายเดียวกันปู่ไล่ให้มา
ครับ
ถึงเวลา
ปู่นาคราชไล่ไม่ไล่ให้มาว่าก็ต้องออกสื่อมั่ง
ค่ะใช่ค่ะคุณหมวยใช่
ทำท่านโด่งดังมันไม่รู้ตั้งกี่สิบปีแล้วไม่ยอมออก
ครับ
ค่ะ
สื่อ
อืม
นี่นะคะ คลิปหมวยนะคะหมวยทำเพื่อเบิกบานบันเทิงแล้วก็สายบุญนะคะ ไม่มีซีเรียสนะคะใครอยากยังไงก็มาติดต่อที่หมวยเลยก็ได้
ครับ
ที่อาจารย์อินดี้ก็ได้ที่อาจารย์พี่เขาก็ได้นะคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ครับฝากผลงานด้วยนะครับ
ค่ะงั้นคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ